โหลโหลสวัสดีครับผม จะเอ่ยคำว่าสวัสดีดีไหม อรุณสวัสดิ์แล้วกันครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงประมาณตีสี่ครึ่ง หรือตีสี่นี่แหละ ซึ่งผมตื่นมาแล้วผมอยากทำ มาดูกันว่าผมจะเล่นอะไร มาดิ ก็มาดิวะ ไม่ทราบว่าในนี้ได้ยินเสียงพระเทศหรือเปล่าไม่รู้ครับ เมื่อก่อนผมรู้จักแต่มะขามเทศนะครับผม เดี๋ยวนี้แม่ง ได้ยินพระเทศด้วย ก็ดีนะฉากไม้ก็น่ารักดี สวย อุ้ยมีระเบิด เป็นไอซีตัวที่ทำให้เราอยากได้ ไอสัตว์มึงเข้าใจขายของนะ ไอเหี้ย โปก็เยอะ ขายของอย่างเดียว ไอชีพหาย แน่นจมูกครับผม ใครจะดีซื้อยามาให้ด้วยก็ได้นะครับ อ้าว ไม่มีใครพูดกันเลยนะครับผม ดีครับผม อย่างนี้ดี ผมก็เลยอัดแบบเหมือนนั่งคุยกับตัวคนเดียว เดี๋ยวรอให้ซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องผมจะอัดเป็นแบบมีเสียงคุยได้ ไลฟ์สดแบบฮาๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอซื้อเครื่อง อ้าวลงกันดิพ่อคุณไหมคุณเอ้ย เขาลงกันจนจะหมดเครื่องบินอยู่แล้ว อ้าว พ่อคุณไหมคุณจะลงไหนกันล่ะ ฮัลโหล โอ้ไม่ลงกูลงแล้วนะไอ้สัส พอคุณไหมคุณไม่ลงกันสักทีไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วก็ลงกันไปคนละทิศคนละทาง โอ้สุดยอด ความสมบูรณ์แบบของทีมนี้แม่งสุดยอด ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวกูงอแงกูเลิกเล่นชิปนะเดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยเอ้ย ดีนะเล่นโหมดตัวไปเล่นโหมดจัดอันดับนี่เจ๊ง ไอ้เหี้ยคนก็ไม่มีไปลงไหนกันไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยจริงๆสองควงก็เอาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นไอ้นี่หาสไนป์อะไรก็ได้ครับขอที่เป็นสไนป์อยากลองเล่นดูอ้าวไปแล้วหนึ่ง ไปวันไปวัน อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นสไนป์นะครับ เอส เค เอส มันไม่ใช่ไรเฟิลจู่โจมนะถ้าไรเฟิลจู่โจมจะเป็นพวก เอ เค นะครับผม เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง เนี่ยไรเฟิลจู่โจม Assault Rifle อะไรพวกนี้มันจะเป็นพวก เอ เค ครับ มา เอ่อในขาในขาไม่มีของแต่งช่วยก็เล่นยากนิดนึงนะครับผมแต่ก็เล่นได้เล่นได้เล่นได้ ไม่เท่าไรอ่ะโอ้โห ฆ่ากันรัวๆ ไอ้เบอร์สองเรา อืม หลอนเหรอ ไอ้สัตว์สงสัยท้าจะหลอน แช่น้ำรัวๆเลยเฮีย โอ้โหปืนสั้นอันนี้ ใครใช้ไม่เป็นบอกผมนะครับผม เดี๋ยววันไหนว่างๆจะมาทำสอนให้เล่นมันเล่นได้ครับเล่นเหลี่ยมเล่นอะไรเพราะเรายิง เราไม่ต้องยิงตรงๆอยู่แล้วพวกนี้มันจะมันเจอคนมันก็ยิงมันกลางไอวอลกันแล้วเราก็ยิงข้างๆไอวอลครับผม เราไม่จำเป็นต้องไปยิงตรงๆใส่มันใครบอกโอ้ยเอามาไร้ประโยชน์ ปืนไร้ประโยชน์หรือคุณไร้ประโยชน์ <laughs> ผมมองดูว่าน่าจะเป็นคุณนะครับผม ปืนไม่เคย ไม่เคยไร้ประโยชน์อะทั้งในชีวิตจริงและ ในโลกแห่งเกมปืนไม่เคยไร้ประโยชน์นะครับผม ไอ อิส จำจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่คือปืนไม่เคยไร้ประโยชน์นะครับ อ่าเบอร์สองมาแล้วว่า ไอสัตว์ฟาจะมาได้กูเล่นเอากูลืมเลย ถ้ารอมึงโดดนี้ป่านนี้กูไปแช่น้ำนานแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงรัวๆสงสัยไม่กลัว กูเห็นประกาศจังประกาศทุกอาทิตย์แหละแบนนึงอาทิตย์นี้แบนไป หนึ่งล้านไอดี สองล้านไอดีกูให้มึงแบนเป็นสิบล้านถ้ามึงไม่ได้แบนจริงไอ้เหี้ย พาเข้าไปขอหน่อยก็สงสารไอ้สัตว์คืนไอดีให้เขา คืนของให้เขาไอ้เหี้ย จะแบนหาหัวกูอะไร นี่เอาอันนี้ใส่อันนี้ดีกว่าอ่ะนี่ แบนก็แบนให้มันจริงมันจังไปเลย เอา ช่วยเพื่อนก่อนครับผม อุ๊ยอุ๊ย run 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 เอ้า อ๋อเฮียเลย นี่ ตายซะ ไอ้เฮีย มันใช้อะไรเล่นวะ ไอ้คนนี้มันถึง <coughs> มา ไป run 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 นี่ครับ สไนคู่ ดูสง่ากลัวอะไรวะ ก็ต้องกลัวเหมือนกันแหละ สไนคู่ เอ ดับเบิลยู เอส เค เอส ไอ้ซาดเย็ดแม่ เฮ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ เอ้า นี่ไม่ใช่ลูกสไนเหรอ เฮ้ย อันนี้ปืนอะไรอ่ะ อ๋อ บาเลต เอาดิ เอาเดี๋ยว เอา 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 ลองหน่อย ลองหน่อย อ๋อ เนี่ยนี้มีบาเลตด้วย เพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้วครับผม เล่น แต่ว่าผม ผมมาออน ออน ออน รับ รับของอย่างเดียว แล้วผมไม่ มันน่าเบื่อเกมนี้ ไหนจะโป้ไหนจะเจ็ดฮี่เหี้ยเยอะแยะหมด เกมไม่น่าเบื่อครับผม แต่คนทำไม่ดูแล พาไม่มีการดูแลเกิดขึ้นมันก็แอะแอะ อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ มา บาเลตกับ เอ ดับเบิลยู ไอ้เหี้ยธรรมดาบาเลตมันต้องแรงกว่า เอ ดับเบิลยู นะ บาเลตเป็นน่าจะเป็นของที่แบบอยู่ในตาลาสังหารหรืออะไรเลยอะ ไอ้ห่า เพราะบาเลตมันยิงทะลุกำแพงได้นะครับ ถ้าตามความจริงๆมันจะยิงได้ประมาณสัก ห้าสิบเซนหรือสามสิบเซนเนี่ย กำแพงที่หน้าประมาณเนี่ยมันยิงทะลุเลย เรื่องจริงๆอะ แล้วมันไม่ได้ใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสอง ด้วย หรือ ห้าจุดห้าหก ด้วย บาเลตนี่ลูกถ้าลูกจะใหญ่กว่า เอ็ม หกสิบ อีกมั้ง ถ้าตามความเป็นจริงเลยนะ ลูกกระสุนมันอะ จะใหญ่กว่าแบบ แต่ก็ไม่รู้ มา อืม ได้คอนเทนต์สักที มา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 ที่สัตว์ไอ้แม่ยัดตัวไหนออกมา เฮ้ยมันเออ Barrett ใส่เก็บเสียงโอ้ยเหี้ย เป็นเรื่องจริง Barrett ใส่เก็บเสียงไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นมันจะมี อ่า silencer ไม่ใช่ silencer ดิเขาเรียกอะไร ซับซาวเออร์ไอตัวซับเสียงของมันอยู่แล้วเพราะว่ามันยิงมันจะเป็นปืนที่เสียงดังมาก อันนี้คือ ในความเป็นจริงนะครับผม น่าจะทำให้มันเหมือนจริงมากกว่านี้นิดนึง Barrett เอามาทิ้งเกลื่อนถนนคนก็ใช้กันเฮ้ยใครวะ กูเหมือนได้ยินเสียงคนชักปืนแล้วเนี่ยไอหูฟังเหี้ยๆเนี่ยแม่ง ฟังไม่รู้ซ้ายหรือขวาเนี่ยกูละเซ็ง ขึ้นมาช่วยกูหน่อยดิสองตัวน่ะ หรือว่าเพื่อนชัก อ๋อลองยิงเล่นๆไปทีหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้ยิงครับผมอ้าวซุ่มแคมป์ บุ้มลูกกระสุนเยอะครับกูจะยิง ยิงทั้งวันก็ได้ครับลูกกระสุนกูเยอะ นี่เราต้องกันทางขึ้นนิดนึง แอป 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 What the fuck ค้างก้อนหินสมมุตินะครับโอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยเกมมันจะบั๊ก นี่ยังแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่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 หายนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยซูมไปทีแรกเนี่ยมองเห็น ซูมซูมลากไปนานๆหายครับผมเอองงสิไอ้เหี้ย กูไม่เข้าใจจริงๆของเขาก็โอ้ยออกไปบูเลยเหี้ยเหลือเก้าตัว คืนแอบอยู่ไม่ได้ยิงใครแน่ จริงๆ Barrett น่าจะดีกว่านี้ น่าจะดีกว่านี้ แล้วไม่น่าจะมาอยู่ในลักษณะนี้จริงๆ Barrett อ่ะมันดีกว่า เอ ดับเบิลยู อีก เอ ดับเบิลยู นี่ถ้าเป็นนั้นนั้นเป็นเป็นปืนที่ถ้าเทียบเทียบระยะกัน Barrett มันระยะน่าจะยิงได้น้อยกว่าระยะวางพลเพราะมันเป็นปืนที่รุนแรง ใส่ยิงทะลุกำแพงเขาใช้รบในอัก ไอ อะไรวะสักอย่างเนี่ยไอ อิรักเลย ที่คิดคนขึ้นมาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะผมดูผมก็ชอบพวกเรื่องปืนอยู่ก็เคยดูประวัติมาอยู่ พอ Barrett มันยิงทะลุกำแพงได้แต่ เอ ดับเบิลยู มันยิงทะลุกำแพงไม่ได้ครับผม โดนไปแล้วหนึ่ง โอ้เหี้ย